ความเศร้าที่สะเทือนใจ เมื่อฝันของศิลปินหนุ่มต้องจบลงด้วยอุบัติเหตุที่ไม่มีใครคาดคิด วันที่หลายคนไม่อยากจะเชื่อได้เกิดขึ้นจริง เมื่อนายบุญฤทธิ์เจริญวงศ์วัย ยี่สิบเจ็ด ปีหรือที่คนจำได้ในนาม รถบัส จากรายการ The Voice Thailand ได้จากไปอย่างน่าเศร้าจากเหตุการณ์อุบัติเหตุที่เชียงใหม่ แต่นี่คือจุดที่น่าสนใจ เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ใช่แค่อุบัติเหตุธรรมดาแต่เป็นเหตุการณ์ที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตผู้คนนับแสนคนในจังหวัดเชียงใหม่ เรื่องราวเริ่มต้นจากรถบรรทุกส่งน้ำที่วิ่งไปพุ่งชนเสาไฟฟ้าแรงสูงบริเวณถนนหนองห้องในเขตเมืองเชียงใหม่ ผลที่ตามมาคือเสาไฟฟ้าล้มโค่นระเนระนาดเป็นระยะทางยาวกว่า หนึ่ง กิโลเมตร จำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ ต้น ลองนึกภาพดูสิ เสาไฟฟ้าขนาดใหญ่ ล้มเรียงรายไปตามถนนเหมือนไม้โดมิโนที่ถูกผลัก แต่นี่คือส่วนที่หลายคนอาจไม่ทราบรถบัส ซึ่งเป็นผู้โดยสารนั่งข้างคนขับรถส่งน้ำคันนั้น ได้รับบาดเจ็บสาหัส จากอุบัติเหตุนี้แม้ว่าจะมีพลเมืองดีที่เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัย เข้าช่วยเหลือทำ ซี พี อาร์ อย่างเร่งด่วน และส่งตัวไปโรงพยาบาลแต่ในที่สุดชีวิตของเขาก็ไม่รอด สิ่งที่น่าเศร้ายิ่งไปกว่านั้นคือเสาไฟฟ้าที่หักโค่นเหล่านี้ ไม่ใช่เสาธรรมดาแต่เป็นเสาไฟฟ้าแรงสูงขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลโวลต์ที่ทำหน้าที่จ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับสถานีไฟฟ้าต่างๆก่อนจะส่งต่อไปยังบ้านเรือนประชาชน ผลกระทบที่ตามมาจึงไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย ไฟฟ้าดับทั่วพื้นที่หลายอำเภอในเชียงใหม่ ทั้งอำเภอเมืองอำเภอแม่ริมและอำเภอสันทราย แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นี้ เพลิงได้ลุกไหม้ร้านหิมโก้ง ในบริเวณใกล้เคียงทำให้เจ้าหน้าที่ดับเพลิง ต้องเร่งเข้าไปควบคุมสถานการณ์เพื่อไม่ให้เพลิงลุกลามไปยังบ้านเรือนประชาชนข้างเคียงแต่การเข้าถึงจุดเกิดเหตุกลับเป็นเรื่องยากลำบากเพราะเสาไฟฟ้าขนาดใหญ่ล้มขวางถนนอยู่ทั่วไป ดร.ทองสุขวงศ์โสภาผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาเชียงใหม่ สอง ได้ให้ข้อมูลที่น่าสนใจว่าเจ้าหน้าที่ต้องตัดกระแสไฟฟ้าเพื่อความปลอดภัยก่อนจึงค่อยๆจ่ายไฟคืนให้แต่ละพื้นที่เป็นลำดับเพื่อลดผลกระทบให้น้อยที่สุดยกเว้นบริเวณจุดเกิดเหตุที่ต้องเคลียร์พื้นที่ก่อนการซ่อมแซมคาดว่าจะใช้เวลาหลายวันเพราะต้องระดมกำลังเจ้าหน้าที่มาเก็บกู้ซากเสาไฟฟ้าทั้งหมดเพื่อเปิดเส้นทางจราจรก่อน ส่วนมูลค่าความเสียหายนั้นคาดว่าจะสูงมากไม่เพียงแต่เสาไฟฟ้าแรงสูง ยี่สิบสี่ ต้นแต่ยังรวมถึงบ้านเรือนประชาชนร้านค้าและยานพาหนะต่างๆที่ได้รับความเสียหายอีกจำนวนมาก และนี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่อาจพลาดรถบัสไม่ใช่คนธรรมดาเขาคือศิลปินที่เคยสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมรายการ The Voice Thailand ในปี สองพันสิบเจ็ด ตั้งแต่รอบ Blind Audition ที่เขานำเพลง เธอ ของวงค็อกเทลมาร้องจนทำให้โค้ชทั้งสามคนได้แก่โค้ชก้องโค้ชโจอี้บอยและโค้ชสิงโตหันมาให้ความสนใจสุดท้ายเขาเลือกเข้าทีมโค้ชสิงโต ในรอบน็อกเอาท์เขาใช้เพลง นอนผีเสื้อ ของหนุ่มมิเตอร์ต่อสู้กับเพื่อนร่วมทีม พีพีพิมพลอยและสามารถผ่านเข้าสู่รอบถัดไปได้แต่เมื่อถึงรอบ battle เขาต้องมาปะทะกับไม้หมอนวชิรวิทย์ผู้ที่ต่อมากลายเป็นแชมป์ในซีซั่นนั้นด้วยเพลงใจสั่งมาของโลโซแต่ในที่สุดเขาไม่สามารถผ่านเข้าสู่รอบการแสดงสดได้ แต่นี่คือคำถามที่น่าคิดเหตุใดอุบัติเหตุเพียงครั้งเดียวจึงสามารถสร้างความเสียหายในวงกว้างขนาดนี้มันชี้ให้เห็นถึงปัญหาโครงสร้างพื้นฐานของเราหรือไม่และการที่เราสูญเสียศิลปินหนุ่มที่มีความสามารถไปแบบนี้มันไม่น่าเศร้าเกินไปหรือ ข้อมูลจากเพจเชียงใหม่ที่คุณไม่เคยเห็น ได้เปิดเผยข่าวการเสียชีวิตของรถบัส เมื่อวันที่ เก้า กันยายน ทำให้โลกออนไลน์ตกใจและเศร้าใจเป็นอย่างมาก เหตุการณ์นี้ทำให้เราต้องตั้งคำถามกับตัวเอง ระบบความปลอดภัยของเรามีประสิทธิภาพเพียงพอหรือไม่ และเราจะป้องกันไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกได้อย่างไร คุณคิดอย่างไร เหตุการณ์นี้สะท้อนปัญหาอะไรของสังคมเราบ้าง และเราควรทำอย่างไรเพื่อป้องกันไม่ให้ความโศกเศร้าแบบนี้เกิดขึ้นอีก มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในคอมเมนต์